สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่คริสตจักรแห่งความสุข การนมัสการออนไลน์แบบนี้นะคะ ถึงแม้เราจะอยู่ห่างกัน แต่ว่าพระเจ้าทรงสถิตอยู่กับพวกเราทุกคน ในวันนี้ถ้าได้ยินเสียงนี้แล้ว แสดงว่าการนมัสการกำลังเริ่มขึ้น ขอเชิญพี่น้องทุกคนมาพร้อมใจกันนมัสการพระเจ้าผู้สูงสุด ผู้ยิ่งใหญ่ของเราไปพร้อมๆกัน ผ่านบทเพลง ผ่านการเทศนาและการอธิษฐาน วันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยการอธิษฐานค่ะ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ผู้ทรงเป็นความรัก ผู้ทรงรักเราทุกคน ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อให้เราทุกคนได้พ้นจากบาปเวรและได้กลับคืนดีกับพระองค์ ในเวลานี้แม้สถานการณ์รอบตัวเราจะยากลำบาก เรายังไม่สามารถมานมัสการพระองค์ร่วมกันที่คริสตจักรของพระองค์ได้ แต่พระองค์บอกว่าเมื่อเราประชุมร่วมกันไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่สองสามคน พระองค์จะอยู่ที่นั่น และเราเชื่อว่าพระองค์ทรงอยู่กับเรา ยิ่งในภาวะแห่งความยากลำบากนี้ พระองค์ไม่เคยปล่อยมือจากคนของพระองค์เลยเรารักพระองค์พระเจ้าข้า
อืม
ขอวันนี้ถ้าเราจะนมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณด้วยความจริง ด้วยความรักหมดทั้งหัวใจ ที่เราจะมอบถวายตัวเราให้กับพระองค์ เพื่อพระองค์จะทรงใช้เป็นเครื่องมือที่ประกาศเรื่องราวข่าวประเสริฐและความรักของพระองค์ให้คนอีกมากมายได้รับรู้ได้เห็น ขอพระเจ้าสถิตอยู่กับการนมัสการ การเทศนาและทุกๆสิ่ง เพื่อทั้งหมดทั้งปวงจะถวายเกียรติทั้งสิ้นแด่พระองค์แต่เพียงผู้เดียว เรารักพระองค์เราอธิษฐานร่วมกันด้วยใจที่ขอบพระคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
อาเมน
พระเจ้าทรงเป็นความรักนะคะ เหมือนกับในพระคำหนึ่งยอห์นบทที่สี่ที่บอกไว้ว่า ท่านที่รักทั้งหลาย ขอให้เรารักซึ่งกันและกัน เพราะว่าความรักมาจากพระเจ้า และทุกคนที่รักก็บังเกิดมาจากพระเจ้า และรู้จักพระเจ้า ผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก โดยข้อนี้ความรักของพระเจ้าก็เป็นที่ประจักษ์แก่เราทั้งหลาย คือพระเจ้าทรงใช้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์เข้ามาในโลกเพื่อเราทั้งหลายจะได้ดำรงชีวิตโดยพระบุตร ความรักที่ข้าพเจ้าพูดนี้ไม่ใช่ที่เรารักพระเจ้า แต่ที่พระองค์ทรงรักเรา และทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาเป็นผู้ลบล้างพระอาชญาที่ตกกับเราทั้งหลาย เพราะบาปของเราเอง ท่านที่รักทั้งหลาย ถ้าพระเจ้าทรงรักเราทั้งหลายเช่นนั้น เราก็ควรที่จะรักซึ่งกันและกันด้วย พระเจ้าทรงคิดทรงเป็นความรักนะคะ เพราะฉะนั้นให้เราคิดถึงความรักของพระองค์ และส่งต่อความรักของพระเจ้าให้กับคนรอบๆตัวเราด้วยเช่นกัน
เมื่อคิดถึงความรักของพระองค์
ข้าจะร้องเพลงและสรรเสริญ ด้วยคำจากปากของข้าถวายบูชาแด่พระองค์ พระเยซูใจของข้ามั่นคง ซื่อตร
ต่อพระองค์ผู้เดียว เพราะพระองค์ทรงรักข้าทรงสิ้นพระชนม์เพื่อไถ่ข้า ข้าสรรเสริญพระองค์ ตลอดชีวิตของข้า ข้าสรรเสริญพระองค์ ตลอดชีวิตของข้า ข้าสรรเสริญ พระองค์ เมื่อคิดถึงความรักของพระองค์ข้าจะร้องเพลงและสรรเสริญด้วยคำจากปากของข้าถวายบูชาแด่พระองค์ พระเยซูใจของข้ามั่นคงซื่อตรงต่อพระองค์ผู้เดียว เพราะพระองค์ทรงรักข้าทรงสิ้นพระชนม์เพื่อไถ่ข้า ข้าสรรเสริญพระองค์ ตลอดชีวิตของข้า ข้าสรรเสริญพระองค์ ตลอดชีวิตของข้า ข้าสรรเสริญ พระองค์ ข้าสรรเสริญ พระองค์
การที่เราจะใช้ชีวิตของเราสรรเสริญพระเจ้าก็คือเราต้องเป็นแบบอย่างเป็นแสงสว่างเป็นเกลือในแผ่นดินโลกนี้ การที่เราจะส่องสว่างได้เราต้องมีพระคำของพระเจ้าและเราต้องทำตามสิ่งที่พระเจ้าทรงสั่งไว้พระเจ้าบอกว่าให้เรารักพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจและสุดความคิดของเราและให้เรารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเอง เพราะอย่างนั้นความรักที่พระเจ้าทรงเป็นความรักถึงจะแผ่ขยายออกไปทั่ว เวลานี้ทุกคนต้องการความรักต้องการความเห็นใจถ้าเรามองเห็นตรงไหนที่ขาดความรักขาดแคลนการหยิบยื่นน้ำใจหรือการให้ก็เป็นการแสดงความรักอย่างหนึ่งให้ชีวิตเราเป็นเหมือนลำธารที่ยิ่งใหญ่ที่จะส่งกระแสน้ำไหลออกไปให้คนมากมายได้สัมผัสความรักของพระเจ้า ร้องบทเพลงนี้ด้วยกันแล้วเราร่วมมือร่วมใจกันที่จะเป็นลำธารที่ยิ่งใหญ่ที่ส่งต่อความรักของพระเจ้าออกไปค่ะ
ขอให้ข้าได้ยืนในความรักของพระองค์ ตลอดวันและคืนในอ้อมแขนของพระองค์ ให้ย่างเท้าทุกก้าวเดินในทางของพระองค์ และ เมื่อข้าเข้าใจในความรักของพระองค์อบอุ่นใจเหลือเกินในอ้อมแขนของพระองค์สุขจนล้นหัวใจ ไม่อาจเก็บเอาไว้ เพียงผู้ เดียว ให้ชีวิตเหมือนลำธารไหลหลั่ง ให้แสงทองของพระองค์ส่องภายใน ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่มีในชีวิตข้าตลอดไป ขอให้ข้าได้อยู่ในความรักของพระองค์ ตลอดวันและคืนในอ้อมแขนของพระองค์ ให้ย่างเท้าทุกก้าวเดินในทางของพระองค์ และเมื่อข้าเข้าใจ ในความรักของพระองค์ อบอุ่นใจเหลือเกินในอ้อมแขนของพระองค์สุขจนล้นหัวใจ ไม่อาจเก็บเอาไว้ เพียงผู้ เดียว ให้ชีวิตเหมือนลำธารไหลหลั่ง ให้แสงทองของพระองค์ส่องภายใน ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่มีในชีวิตข้าตลอดไป ให้ชีวิตเหมือนลำธารไหลหลั่ง ให้แสงทองของพระองค์ส่องภายใน ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ ที่มีในชีวิตข้าตลอดไป ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ของพระองค์ ที่มีในชีวิตข้าตลอดไป
ครับพระองค์บอกว่าใครมาหาพระองค์เนี่ยไม่ต้องเสียค่าอะไรเลยนะคะ มารับน้ำแห่งชีวิตฟรีๆเลยนะคะเราจะเป็นเหมือนลำธารอย่างนี้แหละเป็นเหมือนน้ำพุที่พุ่งไปสู่ชีวิตนิรันดร์เลยนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าสัญญาไว้กับเรานะคะแล้วก็สิ่งที่เราควรจะต้องทำตามคือว่า เราตามใครเราจะเหมือนคนนั้น นะเราเดินตามโลกเราก็จะเป็นเหมือนเดิมถ้าเราเดินตามพระเยซูคริสต์เจ้าผู้เป็นเจ้าของชีวิตของเราในความบริสุทธิ์ในความยิ่งใหญ่เราก็จะเป็นเหมือนพระองค์มากขึ้นนะคะในความอ่อนโยนความน่ารักในความบริสุทธิ์ในความจริงความแล้วก็การเปลี่ยนแปลงจะเกิดขึ้นอย่างใหญ่โตในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นนั่นคือเรียกว่าความสง่างามเลยค่ะซึ่งจะเต็มไปด้วยฤทธิ์เดชของพระเจ้าและชีวิตเราจะกลายเป็นพระพรในมากมายคนจะเห็นว่านี่แหละเป็นเป็นเรียกว่าพระคริสต์น้อยที่เดินอยู่ในโลกนี้ช่างสง่างามเหลือเกินแล้ววันหนึ่งเราจะยิ่งสง่างามอย่างอย่างอย่างแบบเหลือล้นเลยบนสวรรค์นะบนแผ่นทองคำที่บอกว่าเป็นสวรรค์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราสง่างามเพื่อพระเจ้ากันดีกว่าให้เราถ้าเรายืนขึ้นได้เราเต้นโลดยินดีกับพระเจ้าที่อยู่กับเราด้วยนะคะสง่างามเมื่อเราเดินตาม พระเยซูคริสต์ค่ะ
สง่างามเมื่อเราเดินตามพระผู้ไถ่ซึ่งล้างบาปของข้าเหมือนเดินอยู่ในเมืองสวรรค์ชั้นฟ้า แสนหันษาเมื่อข้ารู้ว่าพระองค์ประทับอยู่ใกล้ตัวข้าสรรเสริญขอพระคุณและโมทนา สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า ทรงนำเราก้าวไปไม่พลั้งทางที่ราบหรือภูเขาสูง สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า สง่างามเมื่อมีทุกข์กลับสับสนเพราะพระองค์ทรงอยู่ใกล้สง่างามเมื่ออ่อนวอนด้วยวางใจ สง่างามเมื่อข้าเดินตามพระผู้ประทานความสุขแจ่มใสสรรเสริญขอพระคุณและโมทนา สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า ทรงนำเราก้าวไปไม่พลั้งทั้งที่ราบหรือภูเขาสูง สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า สง่างามเมื่อข้าเดินไปบนฝั่งทองคำกับพระผู้ไถ่ไม่ต้องพรากจากพระองค์อีกต่อไป ยิ่งงามสง่าเมื่อเวลาพระองค์ประทับด้วยช่วยชูใจสรรเสริญขอพระคุณและโมทนา สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า สง่ งามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า ทรงนำเราก้าวไปไม่พลั้งทั้งที่ราบหรือภูเขาสูง สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า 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 ทรงนำเราก้าวไปไม่พลั้งทั้งที่ราบหรือภูเขาสูง สง่างามเมื่อเราเดินตามพระเจ้า
ให้เราร่วมใจอธิษฐานนะคะก่อนที่เราจะมีโอกาสได้ฟังพระคำของพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณที่พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ทรงตรัสสั่งให้ความสว่างออกจากความมืดและเป็นพระองค์เองที่ตรัสให้ความสว่างเข้ามาในใจของเราทุกคนด้วยข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์พระเจ้าค่ะทั่วทั้งจักรวาลคือทั้งทูตสวรรค์และก็มนุษย์เองก็ได้เป็นพยานหลักฐานว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของโลกจริงๆลูกจึงขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้เรามีความสุขในใจของเรามีสันติสุขที่เกิดขึ้นเพราะเนื่องจากเราเชื่อในความจริงเชื่อว่าพระองค์ทรงอภัยโทษบาปแล้วพระองค์ทรงประทานชีวิตใหม่ชีวิตที่เป็นอมตะที่แท้จริง หลังจากที่เราต้องอาจจากร่างนี้ไปเราจะมีกายใหม่ที่พระเจ้าสัญญาไว้ล้วนเป็นพระสัญญาที่ให้ความชื่นบานให้ความหวังในอนาคตกับพวกเราจริงๆแม้กระทั่งวันนี้ด้วยก็ตามพระเจ้าข้าเราสามารถที่จะผ่านทุกอย่างได้ก็โดยพระคุณความรักที่ยิ่งใหญ่อันนี้ของพระองค์เจ้าข้าแต่พระเจ้าเป็นเวลาดีที่เราจะมีโอกาสได้ยินถึงพระสัญญาของพระองค์อีกนะครับจากคำเทศนาในวันนี้พระสัญญาที่เป็นจริงเสมอโดยองค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอให้เราตั้งใจฟังเปิดหูเปิดตาเปิดใจของเราเพื่อจะรับพลังเพื่อจะรับกำลังแล้วก็รวมทั้งความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์อีกครั้งหนึ่งเพื่อเราจะดำเนินชีวิตนี้ต่อไปได้ด้วยความสง่างามในพระองค์เจ้าขออวยพรเราทุกคนด้วยพระเจ้าข้าในเวลานี้ขอบพระคุณพระองค์ผู้ทรงยิ่งใหญ่และผู้เดียวในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน